สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาหาหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ไปแกงค่ะ แกงใส่ผักหวานบ้านเด้อจ้า ใส่บักพริกหน่วยอ่อนๆอยู่สวนกับของจ้ากับผักหวานบ้านจ้าปลูกไว้อยู่สวนกับของนี่จ้า มาเด้อสิพาเอาหน่อไม้บาดนี้เด้อจ้าเด้อ หุ่นเมืองแหนงมันค่ะเมืองแหนงมัน นี่แหนงมัน หลายอยู่เด้ค่ะหลายอยู่ แต่ว่าต้น มันมีแต่หนามไหมค่ะเดี๋ยวฟันหนามออกซะก่อน เดี๋ยวต้องถางหนามมันออกค่ะ มันหลายอยู่ พอได้แกงอยู่เด้ค่ะ หนอมันอยู่ข้างในพุ่นค่ะบักหลาย พุ่นเห็นว่าจ้ะพุ่นหนอมันจ้ะ กินยากจักหน่อยเลยเด้อจ้าหน่อไม้นี่ หนามมันหลายต้องถางปลามันออกตะกอนฟันหนามออกจั่งสิได้พุ่นน่ะหน่อบักใหญ่ค่ะ ไป เผาไฟซุปบาดนี้เนาะเผาไฟซุปกินกับอัน อันนั้นไหมค่ะ อีหยังเนาะบาดนี้ลืมชื่อเด้ผักกระโดน แล้วก็ยอดอันผักสังไหมค่ะ แล้วก็หมากผักไทรค่ะแซ่บนี่ค่ะ พุ่นน่ะหน่อมันอยู่ข้างล่างในในพุ่นค่ะส่องกล้องเข้าไปให้เมืองเด้อค่ะเด้อส่องคักบ่ได้น้ำมันสิก่อหัว พุ่นหน่อพุ่นค่ะกำลังสิออกมาแล้ว กินยากขนาดค่ะ <laughs> พอได้บ่น่ะ พุ่นน่ะหน่อบักใหญ่ กำลังสิออกมาค่ะ โอ้ยซุปนี่แซ่บปานหยังแล้วค่ะนี่ซุป เอาใหม่ๆไปไปเผาไฟซุปนี่แฮ่งแซ่บค่ะนี่ใหม่ๆเลย พุ่นน่ะอืม ค่ะหน่อบักใหญ่ค่ะมาแล้วออกมาแล้ว นี่ เหมือนค่ะ นี่ พุ่นน่ะ เอาอันลงมาอีกบ่ได้ค่ะมันหนาม อยู่ข้างล่างอีกค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะสิพาแกงใส่กับยอดผักหวานบ้านนี่ล่ะจ้านี่ยอดผักหวานบ้าน นี่ แกงใส่หน่อไม้ค่ะแซ่บได้จ้าผักหวานบ้านนี่จ้ายอดมันนี่ค่ะไปออมใส่ไก่ก็แซ่บเด้อค่ะนี่เก็บยอดมันไปออมใส่ไก่ค่ะนี่ เดี๋ยวสิพาเก็บไปใส่แกงหน่อไม้กันค่ะแซ่บๆนี่หวานค่ะ กับดอกคีค่ะ ช่วงนี้ดอกคีกำลังออกดอกเนาะแต่ดอกคีภาคกลางจะเอิ้นว่าดอกขจรเนาะค่ะ เก็บใส่แกงหน่อไม้ค่ะ ไปเก็บเอามันเกิดเองค่ะ เก็บใหม่ๆหอมคือหยังนี่เด้ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเมืองบักพริกค่ะบัดนี้บักพริก เก็บเอาหน่วยอ่อนๆมันเอาไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะ นี่เก็บบักพริกน้ำค่ะ หน่วยอ่อนๆมันค่ะ ไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะ นี่กำลังเกิดค่ะบักพริกปลูกไว้กินเองค่ะ เก็บหน่วยอ่อนๆมันใส่กับแกงหน่อไม้แซ่บเด้อจ้า กินล้อใส่กับแกงหน่อไม้ค่ะแซ่บแซ่บพุ่นน่ะอ่อนๆใส่กับแกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้บ้านๆเฮานี่จ้าแซ่บปัญญางมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าน้ำลิ้นเด้อ มาหาลินเด้อไปสิกินแกงหน่อไม้เด้อจ้ามื้อนี้เด้อมาจ้ามา